สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ และคลิปนี้ทางเราขอมาแนะนำคันตีเหยื่อปลอมคุณภาพดีในราคาเบาๆเข้าถึงได้ง่าย ของทางค่าย Ashino กับ 10 อันดับคันตีเหยื่อปลอม Ashino ยอดฮิต ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็น 10 อันดับที่นักตกปลานิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในเมืองไทย ผู้ที่กำลังมองหาคันใหม่ ไว้สำหรับงานตีปลากระสูบ ปลาช่อน ปลาชะโด ปลากระพง หรือปลาล่าเหยื่อชนิดอื่นๆ ชมคลิปนี้ไว้เป็นทางเลือกได้เลยนะครับ โดยจะเรียงลำดับจากราคาต่ำสุดไปยังราคาสูงสุดครับ ก่อนไปรับชมรบกวนเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 10 คัน Ashino Challenger คัน Ashino Challenger เป็นคันยอดนิยมขายดี มาในโทนสีแดง สีเหลือง สีเขียว สีสันสวยสะดุดตา ถูกใจนักตกปลาเป็นอย่างยิ่ง เนื้อคันเป็นไฟเบอร์ เหนียวเด้ง จัดวางไกด์ด้วยความปราณีต ด้ามจับทรงพุดเดิ้ล เป็นด้ามยาง EVA อย่างดีจับถนัดมือ ออกแบบสำหรับงานตีเหยื่อปลอมของเมืองไทย เวทจะอยู่ที่ 8-17 ปอนด์ ความยาวคันอยู่ที่ 6 ฟุต เป็นคัน 1 ท่อน มีทั้งคัน bait และคัน spinning ให้เลือกใช้ ราคาประมาณ 300 บาทครับ อันดับที่ 9 คัน Ashino Noble คัน Ashino Noble ใหม่ล่าสุดเป็นคันคุณภาพที่มาในราคาเกินคุ้ม ราคาเบาๆเข้าถึงได้ง่าย คันมาในโทนสีดำดุดัน เป็นคันกราไฟต์เหนียวสุดๆ น้ำหนักเบา สปริงตัวดี แข็งแรงทนทาน ด้ามจับทรงพุดเดิ้ลหุ้มยาง EVA อย่างดีจับถนัดมือ เวทมีให้เลือกคือ 8-17 ปอนด์และ 10-20 ปอนด์ ความยาวคันมีให้เลือกคือ 6 ฟุต 6.6 ฟุต และ 7 ฟุต เป็นคัน 1 ท่อนและ 2 ท่อน มีทั้งคัน bait และคัน spinning ให้เลือกใช้ ราคาประมาณ 460 บาทถึง 490 บาทครับ อันดับที่ 8 คัน Ashino Force คัน Ashino Force เป็นคันที่สวยงามมาก ค่าย Ashino ยังคงเป็นหนึ่งในค่ายอุปกรณ์ตกปลาที่ทำให้ประทับใจอยู่เสมอ การออกแบบมือจับ ไกด์รูปร่างรูปทรง สวยงาม ราคาจับต้องได้ คันกราไฟต์เหนียวสุดๆ น้ำหนักเบา สปริงตัวดี แข็งแรงทนทาน ออกแบบสำหรับงานตีเหยื่อปลอมในเมืองไทย ด้ามจับทรงพุดเดิ้ลหุ้มยาง EVA อย่างดีจับถนัดมือ เวทมีให้เลือกคือ 8-17 ปอนด์ 10-20 ปอนด์ ความยาวคัน 6.6 ฟุต เป็นคัน 1 ท่อนและ 2 ท่อน มีทั้งคัน bait และคัน spinning ให้เลือกใช้ ราคาประมาณ 460 บาทถึง 490 บาทครับ อันดับที่ 7 คัน Ashino Crazy-fish คัน Ashino Crazy-fish เป็นการพัฒนาคันขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งของค่าย Ashino มาพร้อมกับดีไซน์ในโทนสีดำแฝงไปด้วยความสวยงามและความดุดัน คันกราไฟต์เหนียวสุดๆ น้ำหนักเบา สปริงตัวดี แข็งแรงและทนทาน ออกแบบสำหรับงานตีเหยื่อปลอมในเมืองไทย ด้ามจับทรงพุดเดิ้ลหุ้มยาง EVA อย่างดีจับถนัดมือ มี weight ให้เลือกคือ 8-17 ปอนด์ 10-20 ปอนด์ ความยาวคันมีให้เลือกคือ 6.6 ฟุตและ 7 ฟุต เป็นคัน 1 ท่อนและ 2 ท่อน มีทั้งคัน bait และคัน spinning ให้เลือกใช้ ราคาประมาณ 500 บาทถึง 540 บาทครับ อันดับที่ 6 คัน Ashino Basstime คัน Ashino Basstime เป็นคันยอดนิยมขายดี มาในโทนสีแดง สีเหลือง สีดำ สีสันสวยสะดุดตา ถูกใจนักตกปลาเป็นอย่างมาก เนื้อคันเป็นกราไฟต์เพิ่มความเหนียวเด้งของตัวคันด้วย X-Cross ตลอดเส้น จัดวางไกด์ด้วยความปราณีต ด้ามจับทรงเบสบอลสุดเท่ น้ำหนักเบากระชับมือ ออกแบบมาสำหรับงานตีเหยื่อปลอมในเมืองไทย weight มีให้เลือกคือ 8-17 ปอนด์ 10-20 ปอนด์ ความยาวคันมีให้เลือกคือ 6.6 ฟุต 7 ฟุต และ 8 ฟุต เป็นคัน 1 ท่อนและ 2 ท่อน มีทั้งคัน bait และคัน spinning ให้เลือกใช้ ราคาประมาณ 550 บาทถึง 590 บาทครับ อันดับที่ 5 คัน Ashino Tostone คัน Ashino Tostone มาในโทนสีดำ ตัดด้วยแหวนสีทองและสีแดง เป็นคันที่มีความสวยงามมาก และมีความหรูหรา เหมือนคันราคาหลักพัน เนื้อคันกราไฟต์เหนียวสุดๆ น้ำหนักเบาสปริงตัวดี แข็งแรงและทนทาน จับกระชับด้วยด้ามยาง EVA ทรงพุดเดิ้ล action ดีตีไกล ออกแบบมาสำหรับงานตีเหยื่อปลอมในเมืองไทย weight มีให้เลือกคือ 8-17 ปอนด์ 10-20 ปอนด์ ความยาวคันมีให้เลือกคือ 7 ฟุตและ 8 ฟุต เป็นคัน 1 ท่อนและ 2 ท่อน มีทั้งคัน bait และคัน spinning ให้เลือกใช้ ราคาประมาณ 590 บาทถึง 650 บาทครับ อันดับที่ 4 คัน Ashino Fortress คัน Ashino Fortress เป็นคันที่เหมาะสำหรับงาน UL หรือผู้ที่เป็นสายหวานต้องการความอ่อนช้อยของคัน คัน action ดีตีไกล ไกด์คุณภาพเยี่ยม รองรับทั้งสาย N และสาย PE ทำให้ได้คันเบ็ดตีเหยื่อปลอมที่ได้ทั้งความสวยงามและความมีประสิทธิภาพ คุ้มค่าคุ้มราคาอีกรุ่นหนึ่งของค่าย Ashino ด้ามจับทรงพุดเดิ้ลหุ้มด้วยยาง EVA จับกระชับมือ มี weight ให้เลือกคือ 2-6 ปอนด์ 4-10 ปอนด์ 6-12 ปอนด์ ความยาวคันมีให้เลือกคือ 6.6 ฟุต และ 7 ฟุต เป็นคัน 1 ท่อนและ 2 ท่อน มีทั้งคัน bait และคัน spinning ให้เลือกใช้ ราคาประมาณ 590 บาทถึง 770 บาทครับ อันดับที่ 3 คัน Ashino Loyalty คัน Ashino Loyalty เป็นคันตีเหยื่อปลอมที่ค่าย Ashino ได้พัฒนาขึ้นมา เป็นคันที่มีความสวยงามมากน่าใช้ เส้นสัมผัสดีเยี่ยม เนื้อคันเป็นกราไฟต์เหนียวทน สปริงตัวดีตีไกล blank ลาย X-Cross ตลอดทั้งคัน ด้ามจับทรงพุดเดิ้ลหุ้มด้วยยาง EVA จับกระชับมือ weight มีให้เลือกคือ 6-12 ปอนด์ 8-17 ปอนด์ 10-20 ปอนด์ ความยาวคันมีให้เลือกคือ 6.6 ฟุต และ 7 ฟุต เป็นคัน 2 ท่อน มีทั้งคัน bait และคัน spinning ให้เลือกใช้ ราคาประมาณ 750 บาทถึง 790 บาทครับ อันดับที่ 2 คัน Ashino Bassmax คัน Ashino Bassmax เหมาะสำหรับสายที่ต้องการความดุดัน ออกแบบมาโดยใช้ resist และไกด์ของยี่ห้อฟูจิกันเลย จึงทำให้คันมีความแข็งแกร่งขึ้น คันเป็นกราไฟต์เหนียว action ดี น้ำหนักเบาสปริงตัวดี ตีไกลแข็งแรงและทนทาน ออกแบบมาสำหรับงานตีเหยื่อปลอมในเมืองไทย ด้ามจับทรงพุดเดิ้ลและพิเศษรุ่นนี้เป็นด้ามก๊อกอย่างดีจับถนัดมือ มี weight ให้เลือกคือ 4-10 ปอนด์ 6-12 ปอนด์ 8-16 ปอนด์ 10-20 ปอนด์ ความยาวคันมีให้เลือกคือ 6.6 ฟุต 7 ฟุต และ 7.6 ฟุต เป็นคัน 2 ท่อน มีทั้งคัน bait และคัน spinning ให้เลือกใช้ ราคาประมาณ 1,060 บาทถึง 1,150 บาทครับ อันดับที่ 1 คัน Ashino Worm One คัน Ashino Worm One เป็นคันเบ็ดตีเหยื่อปลอมคุณภาพสูงมากกว่าราคา มาพร้อมกับการดีไซน์ในโทนสีดำ แฝงไปด้วยความสวยงามและความดุดัน เพื่อรองรับการใช้งานหนัก งานโหด โดยการเสริมสร้างเนื้อ blank ให้แข็งแกร่งขึ้น โดดเด่นด้วยชุด resist และไกด์ยี่ห้อฟูจิกันเลยทำให้ได้คันเบ็ดตีเหยื่อปลอมที่ได้ทั้งความสวยงามและความมีประสิทธิภาพสูง คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดอีกรุ่นหนึ่งจากค่าย Ashino ด้ามจับทรงพุดเดิ้ลและพิเศษรุ่นนี้เป็นด้ามก๊อกอย่างดีจับถนัดมือ มี weight ให้เลือกคือ 4-10 ปอนด์ 6-12 ปอนด์ 8-16 ปอนด์ 10-20 ปอนด์ ความยาวคันมีให้เลือกคือ 6.5 ฟุต 6.6 ฟุต 6.7 ฟุต 6.8 ฟุต และ 7 ฟุต เป็นคัน 1 ท่อน มีทั้งคัน bait และคัน spinning ให้เลือกใช้ ราคาประมาณ 1,150 บาทถึง 1,250 บาทครับ และทั้งหมดนี้คือ 10 อันดับคันตีเหยื่อปลอมAshinoยอดฮิต ขอบอกไว้ได้เลยว่าเป็น 10 อันดับที่นักตกปลานิยมใช้กันมากในเมืองไทยนะครับสำหรับผู้ที่มองหาคัน แอดได้แปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ ก่อนจากกันไปรบกวนเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ